สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินให้ ซึ่งยอดเงินที่เข้าในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้จ่ายผ่าน บี เพย์ นะคะ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้ได้มาจาก Rakuten ในคลิปก่อนหน้านู้นที่นุชสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten ไป เอ่อมีแจ้งไว้แล้วนะคะว่าการแลกของรางวัลของ Rakuten น่ะเขาจะมียอดจ่ายรางวัลจะอยู่ที่ ถ้าเราแลกวันที่หนึ่งไปจนถึงสิบห้าเราจะรับเงินได้ภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่สิบหกไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ซึ่งยอดเงินก็มีเข้ามานานแล้วนะคะ ก่อนวันที่ สิบห้า แต่ว่ายังไม่มีเวลาว่างทำคลิปอัปเดตให้ วันนี้มีเวลาว่างก็มาทำคลิปอัปเดตให้ว่า ตัวนี้จ่ายจริง ใครที่ เป็นคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็แนะนำ Rakuten ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการทำแบบสอบถาม หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาท ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถหาเงินฟรีจากตัวนี้ได้ อันนี้ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม ทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ใครที่ อืม ใครที่ไม่ชอบนะ เออ ใครที่ไม่ชอบแบบนี้ก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ เพราะว่า มันบางคนอาจจะมองว่ามันยากไง แต่บางคนอาจจะมองว่ามันง่าย ก็เอาที่เราสะดวกที่สุด เอาที่เราสบายใจที่สุด เอาที่เราอยากทำมากที่สุด เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็จะทำไม่ได้นาน แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้ ก็ ก็ลองดูได้ค่ะ ตัวนี้จ่ายจริงนะ ก็ลองดูแล้วกัน ส่วนแบบสอบถาม เวลามีแบบสอบถามเข้าจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ ส่วนหน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบเดียวกัน ลองสมัครได้ใครที่ยังไม่มีตัวนี้จ่ายจริง อันนี้ทำคลิปอัปเดตให้ดูแล้วนะคะว่าได้จริงนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการอัปเดตสั้นๆของ Rakuten ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ